สวัสดีครับ Sarawut Turf Care นะครับ ผมยังอยู่ในงานสัมมนาจากบริษัทสปอร์ตเทิร์ฟ โซลูชันที่สนามกอล์ฟอมตะสปริงจังหวัดชลบุรีนะครับ เพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูบูธสปริงเกอร์ระบบน้ำนะครับ ที่นำมาจัดแสดงในงานวันนี้นะครับ อันนี้หัวรุ่นไหนนะครับไก่
อะไรนะ
หัวรุ่นไหนนะ
หัวบนกรีนหัวบนกรีนเป็นรุ่น 90 ครับ ซึ่งรัศมีจะไกลกว่าหัว G880
ไปกี่เมตร
31 เมตร
และแรงดันที่ต้องเซตไว้
ประมาณ 5.55 บาร์ขึ้นก็ได้แล้วครับ
ที่หัวใช่ไหมครับ
ใช่
5.5 บาร์ที่หัว ที่เห็นตัวนี้ก็จะเป็น
ตัวปรับ
ปรับแรงดัน
อันนี้ ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นตัวปรับแรงดัน
อันนี้สามารถถอด service
ใช่ เหมือนกันครับ
ไม่ต้องขุดเนาะบางหัวมันต้องขุด
ไม่ต้องขุด อันนี้ไม่ต้องขุดครับ
อันนี้เราสามารถถอดน็อตออก
ใช่
ใช่
แล้วก็
เช่น
สองตัว
service ได้เลยถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องไฟ
ใช่ครับ อันนี้จะเป็นหัวรุ่น G อันนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลยครับ ที่สามารถเวลาพี่ต่อสายไฟพี่ก็เอาเข้ามาต่อได้นี้แล้วก็ DBY
DBY อะไรเนี่ย
อยู่ในนี้ 4 ตัวก็ยัดเข้าไปได้
เออ
เนี่ยฮะ
อ่า
4 ตัวสามารถยัดไปได้เลย
ก็ service ที่หัวได้เลยนะครับ
พี่
ไม่ต้องไปขุดให้
ใช่ service ที่หัว ใช่
หญ้าเลอะเทอะ
ใช่ ไม่ต้องสนามไม่ช้ำด้วย อันนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดครับ
อันนี้ดีอันนี้เป็นข้อดีครับ
ล่าสุดแล้วนะไก่
ใช่ ตัวใหม่ล่าสุด เหมือนอันนั้นมันจะนิดได้ประมาณสัก2 ตัวก็เริ่ม
อ่า อ่า
ยังอุดตัน
เนี่ย
กันปัญหา
แก้ไขมาแล้วครับ ก็คือ
แก้ไขแล้วตอน
เรื่องการอุดตัน
ตัวนี้สามารถ
นี้แก้ไขแล้ว
inlet valve ข้างล่างเนี้ย สามารถถอดล้างได้
ไหนขอดูตับไตไส้พุงหน่อย
เออโอเคถอดเลย ตอนนี้เราพัฒนาแล้ว
ไก่บีบเนี่ย
อ่าโอเค
แต่ตัวนี้มันก็จริงๆก็ใช้กับระบบตู้
เนี่ย
sattellite ก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับผม
ได้ไหม
หัวไฟฟ้าจะใช้กับหัว centralized ได้ทุกแบรนด์เลย
ง่ายละ
ถอดออกมาล้างกรอง แล้วก็จะมีตัวนี้ อันนี้มีกรองในตัวมาเลย
อ่า
ตันปุ๊บก็ถอดออกมาล้าง
อืม
แค่นี้
สวิตช์ง่ายขึ้น
เออ
ใช่ครับ
สมัยก่อนถอดไม่ได้ไง
service ง่ายขึ้น spare part
เพราะจากที่ผมเคยใช้มามันอุดตันง่าย
ใช่
แต่ตอนนี้ไม่
เขาก็เลย
ต้องสาดบ่อย
อึดอัดแล้ว
เขาก็เลยแก้ไขมาโดยที่ สามารถ service ได้ สมมติว่าเวลาไปหน้างานใช่ไหมฮะ สามารถเปิดปิดหน้าได้ตรงนั้นโดยที่ไม่ต้อง
อืม
มาเปิดที่ตู้เลยครับ
อ่า
เป็นตัวเช็คกระแสไฟว่าไฟเท่าไหร่ ดีโคเดอร์เสี
อืม
ยไหม แล้วก็สั่งเปิดปิดได้
อ่า
ก็คือใช้กับตัวดีโคเดอร์ เป็นอันนี้จะเป็นระบบดีโคเดอร์ครับ ก็คือใช้ตัวนี้
ตัวนี้ก็จะเป็น decoder
ใช่
ของ hunter ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ใช่ ตัวเล็กนิดเดียว
ตัวเล็กนิดเดียวก็สามารถเปลี่ยน
อันนี้
station ได้ตามต้องการเลย สมมติว่าพี่จะโยกไอ station ที่ 1 ไปอยู่ station ที่100พี่ก็แค่ มาเปลี่ยน station ตรงนี้เลย
ก็สามารถใส่รหัสเองได้เลย
ง่ายใช่
ใช่ใส่รหัสเองได้เลย
แต่ถ้าเป็นของบางยี่ห้อก็คือมัน fix มาเลยเนาะ
ใช่อันนี้ของไก่
ใช่
อ๋ออันนี้ดีดี
ก็พี่จะเอา station ที่1ไปใส่ station ที่200 300อะไรก็ได้ก็แค่เปลี่ยน number
ครับครับ
มันมาเดิมทีเนี่ยมันมาจะเป็น station ที่0
ศูนย์
เราใส่ปุ๊บเราก็แค่กรอกเลขเข้าไป
ตัวนี้ control กี่ station
อันนี้1 station ครับมันมี1 station 2 station 4 station แล้วก็6 station
อันนี้ control แค่ได้แค่หนึ่ง station
ใช่
มันก็มีหลายรุ่นนะ
ใช่ครับแต่ไก่เวลาไก่แนะนำไก่จะแนะนำแค่ station เดียวดีกว่าเวลา service อะไรมัน
ง่ายกว่า
ง่ายกว่าเสียก็ตัดทิ้งแต่ถ้าอันอื่นมันวาล์วบล็อกวาล์วมันต้องอยู่ใกล้ๆกันใช่ไหมฮะ
ครับครับ
ใช่
ของผมใช้ ดีโคเดอร์อยู่ครับ ที่สนามเป็นดีโคเดอร์
อัปเกรดฟรีตลอดชีพครับ
เป็นของอันนี้ใช่ไหมเรนเบิร์ดใช่ไหม
ของ Rainbird ครับ
อ๋อที่เหมือนกระบอกไฟฉายใช่ไหม
แต่บางหัวของ hunter ก็ใช้ได้
ใช่ครับเป็นหัวไฟฟ้าใช้ได้
ผมก็ใช้อยู่นะครับ บางรุ่นบางรุ่น
ครับ
เวลาใบเวอร์อะไรถูกหรือเจาะถูกอย่างเงี้ยแต่ body มันยังใช้ได้เราไม่ต้องซื้อทั้ง body ไง
เวลาเราทำเขตกรรม
ใช่ที่มัน
ใช่เราไปโดน
โดนหัว ตัวนี้
ใช่
หัวโดน
โดนหัวโดนอะไร
มี part แยกขายต่างหาก
body ใช่ part แยกขายต่างหากครับ
แยก
ฮะ
มันก็เลยสะดวก
ดีดี ชุดนี้ไม่มี coil solenoid control
ใช่ครับจะเป็นหัวไฟเบ
ก็จะผ่าน ชุด electric valve
นี่ครับชุด electric valve ก็จะ สามารถทนเลย
solenoid ก็จะอยู่ที่electric valve ชุดนี้
ใช่ อันนี้ไกท
ข้อสำคัญคือน็อตไม่ร่วง
นแรงดันได้15บาร์
ยังไงนะพี่
ทนแรงดันได้15บาร์ครับไอตัวนี้ก็คือรับประกัน5ปีถ้า
15 บาร์
ใช่ถ้าแตกในกรณี ว่าแรงดันน้ำอ่ะ ภายใน5ปีเปลี่ยนยกอันให้เลยครับ
ครับครับ
แต่ไอตัวนี้ก็ ขายอยู่ประมาณเป็นตัว part อะไรแผ่นไดอะแฟมอยู่ประมาณ900 950 บาท
part แต่ละชิ้นนี่ขายแยกใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
เราไม่จำเป็นต้องไปซื้
แยก
ใช่
อทั้งชุด
ใช่อย่าง part นี้ก็มาเฉพาะอันนี้เลย
แผ่นไดอะแฟม
แผ่น
อ๋อ
รวม
ไดอะแฟมมาเฉพาะแผ่นไดอะแฟมเลยครับ
อันนี้เราถอดได้ไหมตอนนี้
ถอดได้
ตัวนี้นะ
อ่ะอันนี้ไม่ได้อันนี้เวลามามันก็จะมาเป็น
ไม่ได้นะ
part เลย ถอดได้ก็จริงแต่ไม่แนะนำถอดดีกว่า
ใช่
Swing joint หัวสปริงเกอร์
ใช่ ครับเป็นของ
QC คลิก coupling
ใช่ ครับ
ตัวนี้ก็น่าจะเป็นเกจวัดแรงดัน
ใช่เกจวัดแรงดันที่หัวสมมติว่าเราเวลาหัวขึ้นมา
ที่หัว
มันก็จะขึ้นเข็มก็ขึ้นแค่นั้นเราไปจิ้มที่หัว
โดยปกติแรงดันที่หัวนี่มันต้องกี่บาร์ครับ
ประมาณ4บาร์ถึง 5.5 บาร์
4 ถึง 5.5 บาร์ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ ที่การทำงานของหัวสปริงเกอร์ที่มันจะได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ
ครับ แต่ส่วนใหญ่ถ้าออกจากปั๊มมาก็ประมาณ8บาร์กว่า
8 บาร์ใช่8บาร์เราเปิดประมาณสัก4-5ลายก็เริ่มก็มันก็จะอยู่ประมาณ4-5 บาร์อยู่แล้ว
ก็ต้องอยู่ที่ว่าการวางระบบท่อเป
ขนาดเท่าไหร่
็นระบบ valve control หรือว่าเป็นแบบ valve in head
ใช่
ก็เกี่ยวใช่ไหมฮะ
เกี่ยวครับ
โอเค
ไอการลดน้ำเนี่ยคอมพิวเตอร์มันจะคำนวณจากที่เรา ลงไปตั้งแต่แรกใช่ไหมครับว่าลายท่อท่อขนาดนี้
ท่อกี่นิ้ว
ท่อกี่นิ้วว่าจะ
มันจะเอาข้อมูลพวกนี้ไปคำนวณเอง
ใช่ไปคำนวณว่าสามารถปล่อยน้ำได้ประมาณเท่าไหร่แล้วก็
เป็น flow เท่าไหร่ในลายหลุมนั้นๆเพราะว่าบางหลุมที่อยู่ไกลก็ต้องใช้ท่อที่มันเล็กลง
ใช่ ใช่ ทั้งสนาม ใช่
เพื่อเพิ่มแรงดัน
มันก็คำนวณมันก็จะแบ่งกระจายไปใช่ไหมครับ
ครับผมครับ ตัวนี้ก็จะเหมาะกับสนามฟุตบอล
ใช่สนามฟุตบอล
ถอดสวิตช์ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับถอด
ไปกี่เมตรนะ
31 เมตร
31 เมตร
ใช่แต่สเปคเดียวกับตัวรุ่นนี้เลยครับ31 เมตร
แต่ต้องเปิดจากวาล์วเนาะไม่ใช่จาก
ใช่ครับประมาณ
ไฟฟ้าเนาะ
อย่างถ้าใช้ปกติจริงก็วาล์วหนึ่งก็2หัวน่าจะได้อยู่วาล์ว2นิ้ว2หัว สนามฟุตบอลก็อยู่ประมาณ100 เมตรใช่ไหมครับยาวประมาณ110 เมตรกับประมาณ70 เมตรใช่ไหมครับสมมุติว่าถ้าเราวางหัว หัวกลางอย่างเงี้ยมันก็ยัง เฉลบได้อยู่ แต่มันก็ไม่เนียนเท่ากับว่าให้หัวชนหัวการได้น้ำปริมาณให้น้ำมันอาจจะไม่ cover เท่ากับหัวเล็กที่มันเราวางหัวชนหัว ถ้าเป็นตู้ดีโคเดอร์ก็จะเป็นรูปลักษณะเดียวแต่แค่ตัวโมดูลเปลี่ยน
เป็นตู้ control
ใช่ part อะไรก็สามารถอย่างเช่นตัวนี้ครับก็สามารถ ถอดออกได้เลย อ๋อนี่ อันนี้จะ เสียบปกติก็เสียบเข้าไปขันน็อตจบเลยครับ เวลาเปิดอันนี้เปิดปิดน้ำอันนี้เปิด auto เอา auto ก็ไว้นี่อันนี้เปิดปิดเปิดปิด ก็คือ
กี่ station ครับนี่
ตู้นี้อัปเกรดได้ถึง80 station ครับฝั่งหนึ่ง40แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งอีก40
80
เดิม standard ตู้มา30 station
ครับ
ครับแล้วเราก็ซื้อตัวโมดูลเพิ่ม หรือเราจะสั่งมาสมมติว่าพี่ต้องการใช้70พี่สั่งมา70เลยก็ได้
ตู้ตัวนี้วิ่งไป control ดีโคเดอร์ในสนาม
อันนี้ตัว ไม่
ได้ไหม
ได้ครับแต่จะเป็นอีกรุ่นหนึ่ง
ที่กันนะ
ใช่อันนี้จะเป็นตู้ satellite
อันนี้สำหรับ satellite control วาล์วหรือ
ใช่
control
control ทั้งวาล์ว
ทั้งหัว
ทั้งหัว อยู่ที่เราจะวางเลย
ก็หลักการก็เหมือนกันคือก็ต้องผ่าน
เหมือนกัน
coil solenoid
ใช่ ใช้ coil solenoid เป็นตัวเปิด
โอเคครับ โอเคนะครับเพื่อนๆครับ อุปกรณ์ระบบน้ำส่วนมากที่นำมาจัดแสดงในวันนี้ก็จะเป็นของ hunter นะครับ ซึ่งก็เป็นอีกแบรนด์ที่มีจำหน่ายในเมืองไทยนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจหรือมีข้อสงสัยก็สามารถ คอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันที่ใต้คลิปผมได้เลยนะครับ และก็สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่นะครับ มาถึงตรงนี้แล้วก็ขอฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ Sarawut turf care นักดูแลสนามหญ้าครับ